สวัสดีจ้าวันนี้จะมาต้มซุปให้ดูนะคะ ต้มซุปกระดูกหมูจ้ะ ต้มซุปกระดูกหมูกับมันแก้ว อันนี้คือมันแก้วนะคะ ที่ฮ่องกงก็มีมันแก้วจ้านี่มันแก้วมาจากเมืองจีนนะคะ ก็จะมาต้มซุปมันแก้วกับกระดูกหมูใส่ถั่วไปด้วยนะคะ มีมันแก้ว มันแก้วนะคะ มันแก้วเหมือนบ้านเรานั่นแหละ มันแก้วไม่ผิดจ้าเขาเอามาต้มซุปกระดูกหมูจ้า อันนี้ก็มีเขาเรียกหมัดโจอันนี้มีความหวานนะอันนี้มีรสชาติหวานนะคะ ก็มีเปลือกส้มแช่น้ำไว้ก่อน ก็มีถั่วแดง ถั่วแบน ถั่ว ถั่วลีบนะคะ ถั่วแบนหรือว่าถั่วแบนๆนั่นเอง แล้วก็มีถั่วขาว แช่น้ำไว้ก่อนประมาณสักสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำอันนี้ก่อน เอาเปลือกออกนะคะ อันนี้เอาเปลือกออกนะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะมาเอาเปลือกออก ตัดเอาเปลือกออก มันแก้วเราก็เอาเปลือกออกนะคะ มันแก้ว มันแก้วแล้วจัดการเอาเปลือกออกให้หมด มันแก้วที่นี่เขาเอามาทำต้มซุปแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าว เอาไว้ผัด เอาไว้ทำผัดไส้ พวกผัดไส้ ห้าเก๋าอะไรพวกเนี้ย เอามาทำกับข้าวได้หลายอย่าง เอามาทำติ่มซำเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่น หั่นเป็นชิ้นๆ ต้มซุป ต้มซุปมันแก้ว สำหรับบ้านเราก็ยังไม่รู้นะคะ คนจีนเขาเอามันแก้วมาทำอะไร เขามาทำกับข้าว เอามาต้มซุป ซุปนี่ก็จะเป็นซุปช่วงหน้าร้อนนะ ซุปช่วงหน้าร้อน ซุปช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้า ซุปหน้าร้อน ซุปหน้าร้อนกับหน้าหนาวมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ซุปหน้าหนาวก็ส่วนมากก็จะเป็นยาจีน ซุปหน้าร้อนก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกถั่ว พวกผักอะไรต่างๆ ก็จะต้มใส่แค่สองหัวพอนะคะ อีกหัวนึงเอาไว้ทำจะไว้ทำขนม จะมาทำขนม เอาไว้ทำไส้ผัดไส้ โอเค หั่นก่อนนะคะ ใส่แค่สองหัวพอ ซื้อมาสามหัวแต่ใส่สองหัวพอ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ใส่แค่สองหัวพอ เดี๋ยวยังมีอ่ากระดูกหมูอีก เดี๋ยวมันจะเยอะล้นหม้อ เดี๋ยวมันจะเยอะล้นหม้อ โอเค ประมาณนี้แหละ โอเคนะคะ โอเค เราไปลวกกระดูกหมูก่อน ซื้อกระดูกหมูมา ก็จะไปลวกกระดูกหมูก่อนนะคะ โอเค ไปลวกกระดูกหมูก่อนจ้า โอเคจ้า ลวกกระดูกหมูก่อนนะคะ โอเคจ้า เราต้มกระดูกหมูแล้วเราจะไปล้างน้ำทิ้งนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วมาต้มจ้า โอเคจ้า เตรียมต้มเลยนะคะ เราจะใส่กระดูกหมูลงไป ใส่ขิงหนึ่งแว่น ขิงหนึ่งแว่นแล้วก็ตามด้วย มันแก้ว ใส่มันแก้วเข้าไป ใส่มันแก้ว ทีนี้ก็ใส่ถั่วลงไปจ้า ใส่ถั่วลงไป ใส่ถั่วลงไป ตามด้วยเปลือกส้ม เปลือกส้มด้วยแช่น้ำมาแล้วตรงตรงตรงนี้นะคะ ตรงเปลือกมันตรงนี้นะ มันจะมีเอ่อ เปลือกมันจะยุ่ยยุ่ยเราจะเอาออกนะ เราจะไม่ใส่นะคะ โอเคจะใส่เปลือกส้มก็ไปใส่น้ำ ต้มประมาณแค่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้วนะคะ ต้มแค่หนึ่งชั่วโมงน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำก็พอประมาณ ต้มแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น โอเค น้ำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า มาจ้า เริ่มเดือดแล้วนะคะ รอให้เดือดจัดๆแล้วก็ ไฟกลาง ลดไฟกลางในการต้มนะคะ เดือดจัดๆแล้วก็ปิดฝา ลดไฟกลาง ต้มหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นจ้า ต้มหนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค ลดไฟกลาง ปิดฝาหนึ่งชั่วโมงจ้า มาจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ ครบเวลาแล้ว ใส่เกลือ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาเท่านั้น โอเค ชิมดูก่อน อืม อร่อย อร่อย โอเค ดีมากเลยนะคะ สำหรับจะเข้าหน้าร้อนฤดูร้อนนี่ก็จะต้มซุปประมาณนี้นะคะ นี่จ้า ซุปกระดูกหมู สามารถตักกระดูกหมูออกมากินได้นะคะ นี่จ้ะ จ้า ต้มซุปง่ายๆนะคะ ขอบคุณอ่าสำหรับการรับชมนะคะ โอเค